สวัสดีครับ ผมนายสุวชาพรพรหมประธาน รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง ชิ้นงานที่จะมาทำในครั้งนี้คือ เกนก้านถีบ เริ่มต้นคำสั่ง File New Part สเก็ตด้าน Front Plane ดังรูป ใช้ Center Line วาดตามแนวนอน จากนั้นใช้คำสั่ง Line วาดตามรูป กำหนดขนาด ยาว หนึ่งร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร ส่วนแรกยาว สามสิบสี่ มิลลิเมตร ส่วนที่สองยาว เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ความกว้าง Diameter Diameter สิบ มิลลิเมตร สิบเจ็ด มิลลิเมตร และ สิบ มิลลิเมตร จากนั้นใช้คำสั่ง Revolve ขึ้นรูปเป็นทรงกระบอก ต่อไปจะทำร่องริมทั้งสองด้าน โดยเลือกใช้คำสั่ง Center Rectangle Sketch ลงบนพื้นผิวปลายทั้งสองข้าง ดังรูป กำหนดขนาด ห้า มิลลิเมตร กับ สองจุดห้า มิลลิเมตร จากนั้นใช้คำสั่ง Extrude Cut เลือก Up to Surface เช่นเดียวกับอีกด้านหนึ่งให้ทำเหมือนกัน เลือกคำสั่ง Center Rectangle วาดลงไปด้านบนของผิว ขนาด ห้า มิลลิเมตร และ สองจุดห้า มิลลิเมตร ใช้คำสั่ง Extrude Cut เลือก Up to Surface จากนั้นทำการใส่สี ชิ้นงานเกนก้านถีบก็จะเสร็จ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ